ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Hello everyone, welcome to Lifestyle by Bai Buriram พี่น้อง วันนี้เราจะมาอัปเดตชีวิตเมียฝรั่งนะคะเพื่อนวันอาทิตย์เฮ็ดอีหยังแน่นะคะเพื่อนเนาะเดี๋ยวสิมาเล่าให้ฟังเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นจะต้องบอกว่าวันนี้อากาศ ฝนตกนะคะเพื่อนเนาะที่รัฐควีนส์แลนด์นะคะ เมือง เมลิโบโรในขณะนี้นะคะ เพื่อนฝนตกเนาะพี่น้อง วันอาทิตย์ก็ไม่ได้ไปใสนะคะเพื่อนเนาะ ตอนแรกเรา plan ไว้นะคะ เพื่อนว่าวันอาทิตย์น่ะเป็นวันครอบครัวเนาะเพื่อนเราจะพากันไปขับรถเที่ยวและก็แวะกินอาหาร ที่สถานที่ ใดแห่งหนึ่งนะคะเพื่อนอาจจะเป็นชายทะเลหรือสวนสาธารณะนะคะเพื่อนเนาะแต่ก็เปลี่ยนแผนนะคะเพื่อนนอนอยู่บ้านพี่น้อง นอนอยู่บ้านเฮ็ดหยังแน่นั่นเพื่อน ก็ทำสวนผักนิดหน่อยนะคะเพื่อนก็ดูแลสามีนะคะ เสื้อผ้าก็ไม่ได้ซักนั่นเพื่อนเนื่องจากว่าฝนตกนะคะเพื่อนๆเนาะนี่แหละค่ะเพื่อนชีวิตเมียฝรั่งนะคะ ที่ใครๆก็บอกว่าอยากได้อยากเป็นอยากอยู่นะคะ อยากไปนะคะเพื่อนเนาะเอ้ย เยอะแยะคำที่จะพูดนะคะ อยาก มีผัวฝรั่งนะคะ อยากไปอยู่ต่างประเทศนะคะ นี่เนาะ ถ้าเราต้องบอกว่าถ้าเมื่อใดที่คุณมีโอกาสได้ มายืนอยู่ที่ตรงจุดนี้นะคะ ใน ต่างประเทศและก็มีสามีนะคะเพื่อนเนาะที่รักเรานะคะเพื่อนแต่เขาไม่สบายนั่นเพื่อนคุณก็อย่า ไปทิ้งเขาเด้อพี่น้องเด้อก็ดูแลกันไปนะคะ อย่างเช่นสามีพี่ใบนี่แหละค่ะเพื่อนก็ป่วยเนาะเพื่อนไปไหนก็ไม่ได้นะ แกไม่ได้ไปไหนเลยนะคะเพื่อนชีวิตของสามีเนี่ยแกไม่ได้ไปไหนเลย ยกเว้นไปแต่ หาหมอไปแต่ตามนัดที่ เขานัดให้ไปนั่นเพื่อน ซึ่งก็มีเราเป็นคนขับรถนะคะเพื่อนเนาะส่วนวันเสาร์อาทิตย์ วันเสาร์นี้ไม่ว่างเนาะแต่ว่าวันอาทิตย์ก็ ว่าจะออกไปหาอะไรกินกันคือขับรถไปกับครอบครัวเนาะก็จะมีลูกสาวนะ ลูกสาวก็คือไอ้เจ้าเบลลี่นะคะ และก็สามีเนาะไปหาอะไรกินนะคะ แต่ก็เปลี่ยนแผนนะคะ เพื่อนก็มาอยู่บ้านนะคะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้ออันสวนหลังบ้านเมียฝรั่งมื้อนี้เป็นจังไดแน่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวสิพาให้เบิ่งเด้อ นี่นะคะเพื่อนวันฝนตกเราก็อยู่บ้านนะคะ มาดูแลสวนนั่นเพื่อนดีมะเขือเปาะพี่ใบนะเพื่อนนี่มีความภูมิใจว่าใกล้จะได้กินแล้วเด้พี่น้อง ใกล้สิได้กินแล้วมะเขือเนี่ยเพื่อน มันออกดอกแล้วพี่น้องนี่มะเขือนะคะ ออกดอกแล้วนะคะเพื่อน ดูดูพี่น้องมันหลายโพดพี่น้องเบียดกันอยู่นี่ ถอนออกไปหลายต้นแล้วเนาะถอนออกไป ปลูกที่อื่นมันหลายโพดเพื่อนการปลูกมะเขือถี่ติดกันเกินมันก็ไม่งามเนาะพี่น้อง มันก็ไม่งามนะคะนี่มะเขือเทศเนาะ ยังไม่ได้ทำที่ให้มันขึ้นเลยพี่น้องนี่มะเขือเทศ ไม่ได้ปลูกไม่ได้หว่านนั่นเพื่อนมันขึ้นเอง <laughs> ก็เลยบอกไม่ได้ว่ามันเป็นมะเขือพันธุ์อะไรนั่นเพื่อนนี่เนาะบ่ฮู้คือกันว่ามันเป็น พันธุ์หยังลูกเล็กหรือลูกใหญ่ไม่รู้ เพราะว่ามันขึ้นเองนะคะ บักพริกพี่น้องบักพริก นี่เนาะพริกเรานะคะโหระพาเบิงเมื่อวานเด็ดไปงามงามพี่น้อง นี่เป็นพริกขี้หนูนะเพื่อนพริกขี้หนูมีกี่ต้นเพื่อนหนึ่งสองนะคะ สามต้นนะคะ เพื่อนสามต้นก็พอนะพริกขี้หนูเนี่ย ถ้าเกิดว่า มันโตขึ้นมาเพื่อน มันดกดกซุปเปอร์ดกนะคะเพื่อน นี่ก็พริกอันพันธุ์นี้ยังไม่แน่ใจเลยมันเป็นพันธุ์อะไรแน่กันเพื่อนๆนี่เนาะกลัวมันจะเป็นพันธุ์ พริก อะไรนะพริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่นะเพื่อนที่มันเม็ดง่ายๆนั่นเพื่อนที่พี่ใบเคยปลูกนะเพราะว่าต้นมันใหญ่ จริงเพื่อน เราไม่อยากได้เท่าไหร่นะเพื่อน เพราะว่าต้นมันใหญ่แล้วฝักมันใหญ่มันตากยากพี่น้อง เราอยากได้พริกเม็ดเล็กๆนี่เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ ว่าเป็นหยังอันต้นใหญ่ๆมีจังบ่เอามาปลูกพี่น้อง นี่เนาะ เรา ไม่อยากได้พันธุ์ใหญ่พี่น้อง นี่อยากได้พันธุ์แบบนี้พี่น้องเห็นบ่เม็ดเล็ก ๆ แบบนี้พี่น้อง มันตากง่ายเนาะ นี่ต้นนี้เห็นบ่มันบ่งามนี่ว่าจะถอนทิ้งอยู่ แต่ก็เสียดายเนาะเพื่อนกว่าจะมีมันได้ นี่เห็นบ่ พริกชี้ฟ้าไม่ได้ใหญ่นะเพื่อน เขาเรียกพริกอะไรนะ พริกจินดาหรือพริกชี้ฟ้า เม็ดใหญ่ๆพี่น้องที่ว่ามันบ่เผ็ดนะ มันขึ้นเองเด้พี่น้องนี่ มันขึ้นเองเห็นเพื่อนนี่ แต่ว่าพี่ใบก็ไม่ค่อยอยากได้นะถามว่าปลูกเอาแบ่งไปปลูกบ่พี่น้อง แบ่งไปปลูกหลายต้นแล้วเพื่อน ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ <laughs> เนื่องจากมันตากยากนะคะ นี่ส่วนต้นเล็กๆนี่เป็นพันเม็ดเล็กนะเพื่อนพี่ใบก็ห่วงห่วงได้ต้นพวกพันเม็ดเล็กๆนี่เราอยากได้พันเม็ดเล็กๆเนาะเพื่อนๆเพราะว่ามันตากแดดง่ายอะไร แล้วก็ตำส้มตำก็อร่อยนะคะเพื่อนนี่เนาะ พูดน่ะแบ่งพริกแบ่งมะเขือไปปลูก ปลูกไปปลูกไปนะคะ ปลูกไปนะคะ ความสุขนะคะ นี่แหละฮะเพื่อน เห็นบ่ ความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ อยู่หลังบ้านนะคะ อยู่กับครอบครัวในวันที่ฝนตกไปไหนไม่ได้เนาะก็อยู่กับสวนผักนี่แหละพี่น้องบ่ได้ไปไสก็อยู่สวนผักนี่นะคะ ขอบคุณเด้อขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ กับชีวิต Bai Buriram นะคะ Lifestyle in Australia นะคะเพื่อนอยู่ที่นี่นานยังอยู่นานเติบนะคะเพื่อนเนาะก็มีความเข้าใจ ในเรื่องต่างๆนะคะ ของการใช้ชีวิตในต่างแดนพอสมควรนะคะเพื่อนเนาะก็อยากฝากให้กำลังใจกับเมียฝรั่งหลาย ๆ คนที่เพิ่งมาอยู่ใหม่นะคะเพื่อนก็ขอให้มีความอดทนนะคะ ตั้งใจทำงานนะคะ เพื่อนจะได้มีเงินมีทองนะคะเพื่อน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้องเบิงฝนสิตกอีกแล้วนะคะ ไปก็ละเด้อนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย